แนวคิดจากการสร้างมูลค่าเพิ่มจากลายไต การประยุกต์ลวดลายไตเป็นสินค้าประเภทต่างๆและของที่ระลึก เป็นวิธีที่ดีในการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะไทยใหญ่ วิธีแนวคิดการสร้างมูลค่าเพิ่มจากลายไตมีดังนี้ การย่อขนาด ปรับลวดลายให้เล็กลงเพื่อใช้กับสินค้าขนาดเล็ก การเลือกส่วนนำเฉพาะบางส่วนของลายมาใช้ การผสมผสานนำลายไตผสมกับลวดลายอื่นๆ การปรับเปลี่ยนวัสดุ ใช้วัสดุอื่นนอกจากไม้ เช่นโลหะ ผ้า พลาสติก การใช้เทคโนโลยี ใช้เครื่องเลเซอร์คัต หรือเครื่องพิมพ์ สาม ดี ในการสร้างลวดลาย การนำลายไปใช้ในการตกแต่งสินค้าอื่นๆ เช่นเสื้อผ้า พวงกุญแจ และกระเป๋าเป็นต้น แนวคิดการประยุกต์ลวดลายไตเป็นสินค้าและของที่ระลึก ซึ่งการประยุกต์ลวดลายไตเป็นสินค้าและของที่ระลึกต่างๆ สามารถประยุกต์ได้ดังนี้ หนึ่ง การประยุกต์เป็นสินค้าประเภทต่างๆ เครื่องใช้ในบ้าน เช่นโคมไฟ กรอบรูป นาฬิกาแขวน ที่วางแก้ว ชั้นวางของ ประดับโต๊ะ อาคาร หรือสถานที่ทั่วไป เครื่องประดับ เช่น ใช้ตกแต่งเครื่องเงิน เครื่องทอง ต่างหู จี้สร้อยคอ กำไล แหวน เครื่องเขียน เช่นปกสมุดที่คั่นหนังสือ กล่องดินสอ ที่เสียบปากกา เสื้อผ้าและสิ่งทอ เช่น เสื้อ ผ้าพันคอ กระเป๋าผ้า หมอนอิง สอง การประยุกต์เป็นสินค้าของที่ระลึก เช่น พวงกุญแจ แม่เหล็กติดตู้เย็น โปสการ์ด เครื่องประดับตกแต่งขนาดเล็ก ของใช้ส่วนตัว เช่นกระจก ซองใส่นามบัตร ของตกแต่งบ้าน เช่นแผ่นไม้แกะสลัก โมบาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น เคสโทรศัพท์มือถือ สติกเกอร์ ในการผลิตสินค้าเหล่านี้ ควรคำนึงถึงการรักษาคุณค่า และความหมายดั้งเดิมของลายไต พร้อมทั้งให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติ และความสำคัญของลวดลายแก่ผู้ซื้อ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยใหญ่อย่างยั่งยืน